ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ หกสิบสาม ข้อที่สอง ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระองค์เท่านั้นทรงเป็นศิลา และเป็นความรอดของข้าพระเจ้า เป็นป้อมปราการของข้าพระเจ้า ข้าพระเจ้าจะไม่หวั่นไหวใหญ่โตและพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สองโครินธ์บทที่ ห้า ข้อที่ เจ็ด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะเราดำเนินโดยความเชื่อมิใช่ตามที่ตามองเห็น และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ยอห์นบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สี่สิบ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเยซูตรัสกับเธอว่า เราบอกเจ้าแล้วมิใช่หรือว่า ถ้าเจ้าเชื่อเจ้าก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แผนการของเราที่มีต่อชีวิตเจ้ากำลังเปิดเผยต่อหน้าเจ้า บางครั้งหนทางข้างหน้าเจ้าก็ถูกปิดหรือเต็มไปด้วยความเจ็บปวดจนเจ้าต้องถอยหนี แต่เมื่อถึงเวลาหนทางนั้นก็เปิดออกให้แก่เจ้าโดยที่เจ้าไม่ต้องพยายามทำสิ่งใดเลย สิ่งที่เจ้าโหยหามานาน เราได้มอบให้แก่เจ้าอย่างไม่คิดค่าตอบแทน เป็นของขวัญอย่างแท้จริง เมื่อใดที่เจ้าเห็นการงานของเราในโลกนี้ ซึ่งเป็นไปอย่างง่ายดาย และรู้สึกยำเกรงในความน่าเกรงขามของเรา เมื่อนั้นเจ้าก็ได้มองเห็นฤทธานุภาพและพระสิริของเรา ลูกเอ๋ย อย่ากลัวความอ่อนแอของตนเองเลย เพราะฤทธิอำนาจและพระสิริของเราจะปรากฏให้เห็นเด่นชัดผ่านทางความอ่อนแอนั้น ตราบใดที่เจ้ามุ่งมั่นที่จะเดินไปในทางของเรา จงพึ่งพาในกำลังของเรา ซึ่งค้ำจุนเจ้าอยู่เสมอ ลูกที่รักของเราเอ๋ย จงคาดหวังที่จะได้เห็นการอัศจรรย์ แล้วเจ้าจะได้เห็น แม้การอัศจรรย์อาจไม่สามารถมองเห็นได้ ด้วยตาเปล่าเสมอไป แต่ผู้ที่ดำเนินโดยความเชื่อจะได้เห็นอย่างชัดเจน เมื่อเจ้าดำเนินโดยความเชื่อ ไม่ใช่โดยสิ่งที่มองเห็น เจ้าก็เห็นพระสิริของเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ชีวิตข้าที่มี อยู่เพื่อถวายพระเกียรติจวบจนลมหายใจ สุดท้ายขอเดินตาม ทุกทุกทางของพระองค์จะเป็นที่ต้องการสำหรับข้า